สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ กลับมาพบกับผมไอซ์ครับ กับช่อง Next-Gen Club Ford ครับ และวันนี้ผมอยู่ที่ Ford Auto Gallery ครับ โชว์รูมที่มียอดขายอันดับ หนึ่งถึงหก ปีซ้อนครับ และวันนี้ผมมีเจ้า Next Gen Ford Ranger ครับ น้องใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวมาเลยครับ เป็นรุ่นไหนไปไม่ได้ครับ นั่นก็คือรุ่น XLS นั่นเอง แต่ว่าคันนี้นะครับผมได้ทำการนะครับปรับแปลงโฉมนะครับ custom นะครับให้เป็นชุดแต่ง Raptor นั่นเองสำหรับรายละเอียดของชุดแต่งและตัวรถจะมีอะไรบ้างครับ ก่อนที่จะไปรับชมกันครับ ฝากท่านผู้ชมทุกท่านครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้กับช่อง Next-Gen Club Ford ของผมด้วยครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตพาทุกท่านไปรับชมรายละเอียดของตัวรถ แล้วก็ชุดแต่งที่คันนี้ผมได้เลือกตกแต่งให้กับคุณลูกค้าพร้อมๆกันเลยครับ ไปรับชมครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมพาทุกท่านมารับชมในส่วนของรายละเอียดของตัวรถครับคันที่อยู่ด้านข้าง รุ่น XLS ครับ น้องใหม่ที่ทาง Ford ประเทศไทยเพิ่งเปิดตัวมานะครับ เขาจะมาพร้อมกับขุมพลังครับ เครื่องยนต์ดีเซลครับ สองจุดศูนย์ ลิตรครับ ให้แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าครับ แรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรครับ จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดนะครับ แล้วก็ยังมาพร้อมกับซิงเกิลเทอร์โบครับ หรือว่าเทอร์โบเดี่ยวนะครับ ที่จะช่วยในส่วนของอัตราการเร่งนะครับ การออกตัวทำให้เราออกตัวได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเองครับแล้วก็ในรุ่นของ Next Gen XLS ครับเขาเปิดราคาค่าตัวมาที่ต้องบอกก่อนเลยว่าราคาไม่แพงครับสำหรับในรุ่นของ สี่ ประตูครับ เกียร์อัตโนมัติ หก สปีดครับ ราคาจะจำหน่ายณปัจจุบันครับ จะอยู่ที่ แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับผม แล้วก็เขายังมาพร้อมกับสีที่มีให้เลือกทั้งหมด ห้า สีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีขาว สีบรอนซ์เงิน สีเทาดำ สีน้ำเงิน และสีดำคันที่จอดหลอดอยู่ด้านข้างผมคันนี้นั่นเองครับโอเคครับ เดี๋ยวผมพาทุกท่านไปรับชมในส่วนของมิติด้านหน้าตัวรถ แล้วก็ชุดแต่งที่คันนี้คุณลูกค้าได้เลือกตกแต่งพร้อมๆกันเลยครับ อันดับแรกครับเราเริ่มต้นกันที่ไฟหน้าครับ ในรุ่นของ Next Gen XLS ครับ น้องใหม่ของเราให้มาเป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี C-Cam แบบนี้ครับ จะมาพร้อมกับไฟ Daytime Running แบบนี้เลยนะครับ ที่จะส่องแสงสว่างในช่วงของตอนกลางวันครับ และรวมถึงระบบการส่องแสงสว่างจะเป็นแบบ แอล อี ดี นั่นเองครับ คันนี้ได้เสริมความหล่อนะครับ เสริมความเข้มให้กับด้านหน้าครับ ด้วยการใส่ครอบไฟหน้านะครับ จะสังเกตว่าในการติดครอบไฟหน้าของผมนะครับ จะไม่มีการไปบังเส้นสายของ แอล อี ดี นะครับ เพราะฉะนั้นการส่องแสงการทำงานของ แอล อี ดี ก็ยังคงให้ความสว่างที่ชัดเจนเหมือนเช่นเคยนั่นเองครับ เราถัดกันมาที่กลางตัวรถครับ ในรุ่นของ Next Gen XLS ครับ เดิมเขาจะมาพร้อมกับกระจังหน้านะครับ ที่มีโลโก้ Ford อยู่ตรงกลางนะครับ แล้วก็กระจังหน้าของเขาเนี่ยจะเป็นสีออกสีเทานะครับ แต่ว่าคันนี้นะครับผมได้รับโจทย์จากลูกค้ามาว่าอยากได้ชุดหน้าที่เป็น Raptor นะครับ ก็เลยนะครับทำการ custom นะครับเปลี่ยนกระจังด้านหน้าครับคันนี้เป็นกระจังหน้านะครับ ทรง Raptor V หก นั่นเองครับจะมาพร้อมกับอักษร FORD แบบนี้นะครับและเขายังมาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี ที่อยู่บนหน้ากระจัง สาม จุดแบบแบบนี้ด้วยนะครับจับในส่วนของคันนี้นะครับคุณลูกค้าเลือกเป็นไฟสีส้มนะครับสำหรับคุณลูกค้าท่านใดนะครับที่อยากได้เป็นส่วนของไฟสีขาวนะครับก็สามารถแจ้งผมได้เลยนะครับผมแล้วก็ในส่วนของตัวกันชนนี้นะครับผมต้องบอกก่อนเลยนะครับในส่วนของตัวกันชนนี้นะครับเราจะ ใช้นะครับเป็นงานหล่อนะครับเป็นงาน custom นะครับวัสดุ เอ บี เอส นะครับในการ custom ในส่วนของกันชนด้านหน้าเข้าไปใหม่นะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับ คุณลูกค้าสามารถเลือกทำสีชายกันชนได้นะครับ ตรงชายบริเวณนี้นะครับจะเป็นสีดำด้านแบบนี้หรือว่าจะให้เป็นสีบรอนซ์เงินสีเทาก็สามารถทำได้ด้วยนั่นเองครับไฟตัดหมอกครับในรุ่นของ Next Gen XLS ครับมีมาให้นะครับเราก็ยังคงไว้ตำแหน่งเดิมแบบนี้เลยนะครับเรียกว่าออปชันนะครับหรือว่าเทคโนโลยีต่างๆที่มีมาในตัวรถนะครับเมื่อเวลาเราแต่งรถแล้วนะครับออปชันต่างๆก็ยังคงสามารถใช้งานได้เหมือนเดิมนั่นเองครับโอเคผมพาถัดขึ้นไปด้านบนบ้างนะครับในส่วนของด้านบนครับมิติของตัวรถครับจะสังเกตว่า Ford มีการดีไซน์ออกแบบในส่วนของฝากระโปรงใหม่ครับมีเส้นสายแบบนี้เลยมีการย้ายที่ฉีดน้ำฝนครับไปอยู่ใต้ฝากระโปรงครับก็จะช่วยในเรื่องของ Aerodynamic นะครับแรงต้านลมต่างๆได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเองแล้วก็คันนี้นะครับคุณลูกค้าบอกว่าไม่อยากให้ฝากระโปรงดูโล่งจนเกินไปนะครับผมก็เลยแนะนำนะครับเป็นสกู๊ปทรงเตี้ยแบบนี้เลยนะครับทำเป็นสี two-tone นะครับเป็นสีดำเงาตัดกับสีดำด้านแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับคุณลูกค้าท่านใดนะครับที่อยากได้ในส่วนของสกู๊ปนะครับก็ตอนนี้ก็มีให้เลือกอยู่ประมาณสามทรงนะครับจะเป็นทรงเตี้ยแบบนี้หรือว่าจะเป็นทรงฟิตนะครับแล้วก็เป็นสกู๊ปทรง Raptor V หก นั่นเองนะครับผมโอเคมิติด้านหน้าตัวรถก็จะประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตพาทุกท่านไปรับชมกันต่อในส่วนของมิติด้านข้างตัวรถกันต่อเลยครับไปรับชมครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมพาทุกท่านมารับชมกันต่อในส่วนของมิติด้านข้างตัวรถครับ ในรุ่นของ Next Gen ครับ Ford มีการขยายฐานล้อมากขึ้นถึง ห้าสิบ มิลครับ สิ่งที่ได้ตามมาคือบอดี้และตัวถังของเรามีความกว้างมากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเองครับ แล้วก็ทาง Ford นะครับมีการดีไซน์นะครับในส่วนของแก้มด้านข้างใหม่นะครับให้ดูมีความเหลี่ยมนะครับ มีเส้นสันมีความคมมากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเองครับ แล้วก็คันนี้อย่างที่ผมได้บอกไปเบื้องต้นครับ คุณลูกค้าเลือกเปลี่ยนเป็นชุดแต่ง Raptor นะครับ เพราะฉะนั้นคิ้วล้อนะครับก็จะเป็นคิ้วล้อทรง Raptor ด้วยนั่นเองครับ Modify Custom นะครับให้เข้ากับตัวรถแบบนี้เลยนั่นเองครับ โอเค เราถัดกันมาที่ล้อแม็กครับ คันนี้นะครับเป็นล้อแม็กนะครับขนาดขอบ ยี่สิบ นะครับ ซึ่งเดิมนะครับในรุ่นของ Next Gen XLS เขาจะมาเป็นล้อแม็กอลลอยขนาดขอบ สิบเจ็ด นั่นเองนะครับ แต่ว่าคันนี้คุณลูกค้าเลือกเปลี่ยนครับเป็นล้อแม็กขนาดขอบ ยี่สิบ ครับเป็นล้อแม็กนะครับลายเขากวางนะครับออฟเซ็ตของเขานะครับจะอยู่ที่ลบยี่สิบสี่นะครับคันนี้รัดด้วยยางนะครับ เอ็ม ที นะครับเป็นยางของ Astone ด้วยนั่นเองครับและรวมถึงคันนี้นะครับผมได้อัปเกรดในส่วนของช่วงล่างให้ลูกค้าด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของอ่าปีกนกนะครับคันนี้เลือกเปลี่ยนเป็นปีกนกของสำนักโย่งนะครับรวมถึงลูกหมากกันโคลงนะครับก็เปลี่ยนให้เรียบร้อย รวมถึงการยกนะครับการจัดทรงนะครับยกหน้าให้สองนิ้วด้วยนั่นเองครับ โอเค เราถัดกันมาต่อที่ด้านข้างครับ ช่องระบายลมแก้มข้างครับ จะเป็นสีดำนะครับ ตัดด้วยขอบโครเมียมแบบนี้ครับ รวมถึงสัญลักษณ์นะครับคำว่าเทอร์โบนะครับ ก็จะเป็นสีโครเมียมแบบนี้ด้วยนั่นเองครับ เราถัดกันมาที่ด้านบนครับ ในส่วนของกระจกมองข้างครับ ในรุ่นของ Next Gen Ford ครับ มีการดีไซน์กระจกมองข้างออกแบบใหม่ครับ Ford ยังคงคำนึงถึงความปลอดภัยครับ ให้มานะครับ ไฟเลี้ยวที่มุมกระจกมองข้างแบบนี้ ในรุ่นของ Next Gen XLS ครับ กระจกมองข้างเขาจะเป็นแบบปรับไฟฟ้านะครับ แต่ว่าในการพับนะครับ เราจะต้องใช้เป็นมือพับแบบนี้นะครับ เรียกว่าเป็น manual นั่นเองอ่าสามารถใช้มือพับแบบนี้ได้เลยนะครับผม โอเค เราถัดกันมาต่อที่ด้านข้างครับ ในส่วนของประตูนะครับ ในรุ่นของ Next Gen XLS ครับ ให้มาจะเป็นรีโมทนะครับ จะไม่ใช่เป็นอ่าเป็น keyless นะครับ เพราะฉะนั้นสามารถเปิดใช้งานตัวรถได้จากรีโมทนะครับ คันนี้ติดเบ้ากันรอยให้เรียบร้อยครับ เพื่อป้องกันรอยขีดข่วนในขณะที่เราเปิดใช้งานตัวรถครับ ฟิล์มเซรามิกรอบคันติดตั้งให้ครับ บันหน้า หกสิบ รอบคัน แปดสิบ ด้วยนั่นเอง พร้อมกับกันสาดข้างครับ ก็ติดตั้งให้เรียบร้อยครับ ในรุ่นของ Next Gen XLS ครับ มีบันไดข้างมาให้แบบนี้นะครับ โทนของเขาจะเป็นสีดำทั้งชิ้นแบบนี้เลย จะมาพร้อมกับ texture นะครับ ป้องกันการลื่นนะครับ ที่จะช่วยเพิ่มความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น ให้กับผู้ขับขี่และก็ผู้โดยสารขณะที่จะขึ้นไปในห้องผู้โดยสารนั่นเองครับ โอเค เราถัดกันมาต่อเลยครับที่ด้านท้ายตัวรถครับ ในรุ่นของ Next Gen XLS ครับ ผมขออนุญาตพูดถึงในส่วนของระบบช่วงล่างกันต่อเลยครับ ในรุ่นของ Next Gen ครับ Ford มีการขยายฐานล้อมากขึ้นถึง ห้าสิบ มิลอย่างที่ผมได้บอกไปเบื้องต้นแล้ว เท่านั้นยังไม่พอครับ Ford ยังมีการย้ายตำแหน่งของโช้คอัพครับให้ออกมาอยู่นอกแคสซี รวมถึงนะครับ Ford ได้มีการพัฒนานะครับในส่วนของโช้คอัพนะครับมีการปรับปรุงพัฒนาให้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับมีการย้ายตำแหน่งของโช้คอัพครับให้ออกมาอยู่นอกแคสซีครับนั่นหมายความว่ารถของเรานะครับจะยึดเกาะถนนนะครับมีประสิทธิภาพในการเข้าโค้งในการบรรทุกได้มากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเองครับในส่วนของระบบเบรกครับจะเป็นดิสเบรกคู่หน้าแล้วก็ดรัมเบรกคู่หลังด้วยนั่นเองครับสติ๊กเกอร์ครับเพื่อความเหมือนครับสติ๊กเกอร์ Raptor ครับติดตั้งให้สวยงามแบบนี้เลยนะครับบันไดเหยียบข้างท้ายกระบะครับก็มีมาให้ครับในรุ่นของ Next-Gen XLS ครับช่วยอำนวยความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับในขณะที่ผู้ใช้งานนะครับจะขึ้นไปหยิบสัมภาระนะครับที่อยู่ท้ายกระบะของเราด้วยนั่นเองครับครอบขอบกระบะครับก็มีมาให้นะครับในส่วนของตัวครอบขอบกระบะนี้นะครับเขาจะมาพร้อมกับช่อง service นะครับทั้งหมด สาม ช่องนะครับก็จะช่วยอำนวยความสะดวกนะครับไม่ว่าจะเป็นในการติดอุปกรณ์นะครับ roll bar rack ต่างๆนะครับหรือว่าในการที่เราจะรัดสิ่งของต่างๆนะครับก็สามารถเปิดช่อง service ที่มีอยู่ฝั่งละ สาม ช่องมาใช้งานได้ด้วยนั่นเองครับและที่สำคัญนะครับ Ford คำนึงในเรื่องของความปลอดภัยนะครับเวลาเราขนสิ่งของนะครับป้องกันรอยต่างๆนะครับที่จะมาโดนกับตัวถังรถด้วยนั่นเองครับผมโอเคครับผมพาทุกท่านรับชมมิติด้านข้างตัวรถไปแล้วเดี๋ยวผมขออนุญาตพาทุกท่านไปรับชมกันต่อในส่วนของดีไซน์ด้านท้ายตัวรถกันต่อเลยครับไปรับชมครับ โอเคครับ ผมขออนุญาตพาทุกท่านมารับชมในส่วนของดีไซน์ด้านท้ายตัวรถกันต่อเลยครับ อันดับแรกครับ Ford มีการดีไซน์ฝาท้ายออกแบบใหม่นะครับ จะสังเกตว่าฝาท้ายของเรานะครับมีความมีมิติมากยิ่งขึ้นนะครับ มีในส่วนของตัวสปอยเลอร์แบบนี้นะครับ เรียกว่าทำให้ฝาท้ายของเรานะครับดูโดดเด่นนะครับ ดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนะครับ ที่เปิดฝาท้ายครับดีไซน์ออกแบบมาให้เป็นแบบพลาสติกครับเพื่อป้องกันรอยขีดข่วนต่างๆ ได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเอง ไฟเบรกดวงที่สามครับถูกย้ายตำแหน่งจากหัวเก๋งครับมามาอยู่บริเวณฝาท้ายแบบนี้ครับก็จะช่วยให้รถที่มีขนาดเล็กกว่า เห็นเมื่อเราเบรกได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเองครับคันนี้คุณลูกค้าเลือกเปลี่ยนนะครับเลือกติดตั้งเพิ่มเติมในส่วนของครอบฝาท้ายนะครับ FORD นะครับเป็นสีดำด้านแบบนี้ ติดตั้งให้เรียบร้อยครับจะสังเกตว่าในการติดฝาครอบของผมนะครับจะไม่มีการไปบังในส่วนของกล้องมองถอยหลังนะครับที่ เรามีมาจากโรงงานนะครับตำแหน่งของกล้องมองถอยหลังนะครับก็ยังคงใช้งานได้ชัดเจนเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เพิ่มเติมนะครับในส่วนของอะคริลิกครับคำว่า Ranger นะครับติดตั้งให้นะครับกับรอยปั๊มเดิมที่มีมาให้กับตัวรถเลยนะครับเป็นการเพิ่มเติมมิติของความแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นให้กับรถคันนี้ด้วยนั่นเองครับและที่สำคัญครับคันนี้นะครับคุณลูกค้าเลือกเปลี่ยนนะครับเป็นไฟท้าย แอล อี ดี Full Size แบบนี้นะครับเป็นทรงเดียวกับแบบ Raptor เลยนะครับแล้วก็เสริมหล่อด้วยครอบไฟท้ายแบบนี้ช่วยให้ไฟท้ายของเราดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเองครับแล้วก็กันชนท้ายครับมีมาให้ครับเป็นสีเดียวกับตัวรถแบบนี้เลยมี texture ป้องกันการลื่นนะครับที่ตัวท็อปด้านบนด้วยนั่นเองแบบนี้เลยโอเคครับในส่วนของมิตินะครับ ในส่วนของมิติกระบะท้ายนะครับในรุ่นของ Next Gen อย่างที่ผมได้บอกไปเบื้องต้นนะครับ Ford มีการขยายฐานล้อนะครับจะสังเกตว่าในส่วนของมิตินะครับซุ้มล้อของ Ford นะครับมีความแคบลงนะครับนั่นหมายความว่าเราสามารถบรรทุกของได้มากกว่าเดิมนั่นเองนะครับ Ford การันตีนะครับว่าเราสามารถบรรทุกพาเลทนะครับขนาดมาตรฐานนะครับขึ้นไปในตัวรถของ Ford ของเราได้เลยนะครับ liner แท้ครับติดตั้งให้เรียบร้อยครับแล้วก็ในรุ่นของ Next Gen Ranger ครับเขาจะมีไม้บรรทัดนะครับมาให้ที่บริเวณฝาท้ายแบบนี้ด้วยพร้อมกับช่อง service ครับที่จะช่วยอำนวยความสะดวกให้กับสายงานช่างต่างๆนะครับสามารถทำงานได้ที่ฝาท้ายของเราเลยเพราะว่าฝาท้ายของเรามีความแข็งแรงมากนั่นเองครับผมโอเคครับมิติด้านท้ายตัวรถก็จะประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตพาทุกท่านไปรับชมกันต่อในส่วนของมิติภายในห้องโดยสารแล้วก็เทคโนโลยีที่มีมาในรุ่นของ Next Gen XLS กันต่อเลยครับไปรับชมครับ โอเคครับผมก็อยากพาทุกท่านมารับชมกันต่อในส่วนของดีไซน์ภายในห้องโดยสารในรุ่นของ Next Gen XLS ครับอันดับแรกครับ Signature ของทาง Ford นั่นก็คือพวงมาลัยไฟฟ้า Multifunction ครับเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าน้ำหนักเบาครับขับง่ายสะดวกสบายครับและในรุ่นของ Next Gen XLS ครับ Ford ได้มีการดีไซน์นะครับออกแบบในส่วนของการปรับตำแหน่งของพวงมาลัยนะครับเพื่อให้กระชับเพื่อให้เข้ากับสรีระของผู้ขับขี่มากยิ่งขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการปรับขึ้นนะครับปรับลงแบบนี้นะครับปรับลงแบบขึ้นแบบนี้นะครับหรือว่าจะเป็นในส่วนของการดึงเข้าหาตัวแบบนี้นะครับก็สามารถทำได้ทั้งหมดสี่ทิศทางด้วยนั่นเองครับแล้วก็เทคโนโลยีนะครับในรุ่นของ Next Gen XLS ครับหน้าปัดดิจิตอลขนาด แปด นิ้วครับมีมาให้ครับแสดงในส่วนของอุณหภูมิความร้อนของหม้อน้ำครับตำแหน่งเกียร์นะครับ ความเร็วรอบรถนะครับ อุณหภูมิความร้อนของน้ำมันเครื่อง ระดับน้ำมันต่างๆนะครับ หรือว่าโหมดการขับขี่นะครับที่มีมาในรุ่นของ Next Gen XLS ทั้งหมด สี่ โหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโหมดปกติ โหมดประหยัด โหมด Slippery ครับถนนลื่น แล้วก็โหมดลากพ่วงนะครับ ก็มีมาให้ในรุ่นของ Next Gen XLS ครับ เท่านั้นยังไม่พอครับในรุ่นของ Next Gen XLS ครับเขายังให้มานะครับเป็นหน้าจอ Sync โฟร์ เอ ครับขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้วนั่นเองครับ ในส่วนของหน้าจอ Sync โฟร์ เอ นี้นะครับคุณลูกค้าสามารถผู้ใช้งานสามารถเชื่อมต่อแอปพลิเคชัน Ford Pass นะครับเชื่อมต่อแอปพลิเคชัน Ford Pass ของตัวรถนะครับเข้ากับโทรศัพท์มือถือของผู้ใช้งานนะครับใช้งานง่ายสะดวกสบายครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการสั่งสตาร์ทตัวรถจากระยะไกลครับการปลดล็อกล็อกรถจากระยะไกลครับเช็คพิกัดของตัวรถนะครับก็สามารถทำได้ครับเช็คศูนย์บริการ หรือขอความช่วยเหลือต่างๆนะครับ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ นัดหมายการเข้าบริการนะครับ หรือว่าเช็คศูนย์บริการที่อยู่ใกล้เคียงกับตัวรถเราก็สามารถทำได้ผ่านแอปพลิเคชัน Ford Pass นะครับ เท่านั้นยังไม่พอครับ การใช้งานยังสามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto นะครับ หรือแม้กระทั่งการดูคู่มือวิธีการใช้รถต่างๆนะครับ ก็สามารถดูได้ผ่านหน้าจอ Sync โฟร์ เอ ขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้วนี้ได้เลยนะครับผม โอเค เดิมนะครับในรุ่นของ Next Gen XLS ครับจะเป็นเบาะผ้าครับ แต่ว่าคันนี้คุณลูกค้าเลือกนะครับ เปลี่ยนเป็นเบาะหนังนะครับ ก็จัดการหุ้มให้เรียบร้อยนะครับ เป็นงานหุ้มเข้ารูปนะครับ ไม่ใช่งานสำเร็จรูปนะครับ เพราะฉะนั้นใช้งานได้ยาวๆเลยนะครับ ในส่วนของเบาะที่คุณลูกค้าได้หุ้มใหม่นั่นเองนะครับ โอเค มิติภายในห้องโดยสารนะครับ ก็จะเป็นสี two-tone แบบนี้ครับ ด้านล่างจะเป็นสีดำ ด้าน top บนจะเป็นสีเทานั่นเองครับ แล้วก็เทคโนโลยีความปลอดภัยต่างๆ มีมาให้ครับ Airbag นะครับ ก็มีมาให้ในรุ่นนี้ด้วยนั่นเองครับ โอเคครับ มิติภายในห้องโดยสารแล้วก็เทคโนโลยีที่มีมาในรุ่นของ Next Gen XLS นะครับ ต้องบอกก่อนเลยว่าคุ้มค่ามากๆครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตพาทุกท่านครับไปรับชมโปรโมชั่นดีๆกันต่อที่ด้านหน้าตัวรถกันเลยครับ ไปรับชมครับ เป็นยังไงบ้างครับ ผมพาทุกท่านไปรับชมในส่วนของดีไซน์ด้านหน้าด้านข้างด้านท้าย รวมถึงดีไซน์ภายในห้องโดยสาร แล้วก็เทคโนโลยีที่มีมาในรุ่นของ Next Gen XLS รวมถึงชุดแต่งที่คุณลูกค้าได้เลือกตกแต่งพร้อมๆกันแล้วใช่ไหมครับ ผมคิดว่าคงถูกใจท่านผู้ชมทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับ ราคารถจัดจำหน่ายณปัจจุบันเพียงแค่ แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท แต่ว่าได้โฉมของเจ้า Raptor อย่างรุ่นพี่นะครับล้านกว่าบาทนะครับมาอยู่ในรุ่นของ XLS ผมต้องบอกก่อนเลยว่าหล่อเท่สุดๆไปเลยครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดครับที่สนใจครับก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด ห้า แปด แปด หก หก สี่ ห้า ห้า ครับหรือว่า พิมพ์คำว่าสนใจนะครับใต้คลิป YouTube นี้ได้เลยนะครับหรือว่าจะทักมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะครับที่ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ แปด ห้า แปด แปด หก หก สี่ ห้า ครับผมยินดีให้คำปรึกษาครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของรายละเอียดของตัวรถรายละเอียดของชุดแต่งต่างๆนะครับผมยินดีให้คำปรึกษาครับผมมีรูปแบบการแต่งรถต่างๆให้คุณลูกค้าเลือกมากมายครับเพียงแค่ทักมาคุยทักมาสอบถามกันก่อนครับศูนย์บริการของเราครับครบจบในที่เดียวครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของฝ่ายการขายครับศูนย์บริการครับศูนย์ซ่อมสีและตัวถังครับมาที่นี่ที่เดียวครับ Ford Auto Gallery ปทุมธานีครับครบจบในที่เดียวครับหรือว่าคุณลูกค้าท่านใดนะครับที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับที่ไม่สะดวกเดินทางมานะครับก็ผมก็อยากจะบอกว่า ซื้ออาซื้อรถกับผมนะครับปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกขั้นตอนเราจะทำการโอนเงินผ่านบัญชีบริษัทเท่านั้นครับผมมีบริการจัดไฟแนนซ์และส่งมอบรถให้ถึงหน้าบ้านด้วยนะครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดครับที่สนใจครับก็อย่าลืมครับทักมาสอบถามทักมาพูดคุยกันได้ครับอยากให้ผมรีวิวรถรุ่นไหนอยากได้รายละเอียดส่วนไหนเพิ่มเติมครับก็ทักคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ครับสำหรับวันนี้ครับผมขออนุญาตลาไปด้วยคลิปนี้ครับ Next Gen Ford Ranger XLS พร้อมชุดแต่ง Custom Raptor V หก แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับวันนี้ผมขออนุญาตลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
Yeah.